สวัสดีครับ พบกับ Artery Diary อีกแล้วนะครับ วันนี้เอ่อก็มา DEEP-TALK ก่อนนอนกับทุกคนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของอืมอ่าตอนนี้พวกเราเดินทางมาไกลจากเดิมมากๆแล้วนะครับ พอพูดถึงหัวข้อนี้แล้วก็จะนึกย้อนกลับไปในสมัยแบบเด็กๆ จนถึงตอนนี้อาร์ตก็อายุประมาณประมาณ <laughs> ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสาม จะ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อมันมีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองเกิดขึ้นเอ่อเราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น แล้วก็ได้แง่คิดใหม่ๆจากทุกๆช่วงของของชีวิตที่มันผ่านมานะครับ เอ่ออาร์ตได้สังเกตเรื่องหนึ่งว่า มันจะมีบางจุดที่เรายังเป็นตัวเราเหมือนเดิม เรารู้ว่าเนี่ยคือ nature ของเราเป็นเอ่อก้อนก้อนหนึ่งของเรานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสิ่งที่เราได้รับจากประสบการณ์แล้วทำให้เอ่อให้มันแบบเป็นในเวอร์ชันที่ที่เราเหมือนเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เอ่อแล้วพอสองก้อนเนี้ยมันมารวมกันน่ะ มันกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อพิเศษมากๆเลย คืออาร์ตอะสังเกตว่าตัวอาร์ตเองอะก็ไม่ได้พูดแบบนี้ก่อนหน้านี้ แล้วก็มี personality คล้ายๆเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเอ่อเราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็พัฒนาการพูดให้ smooth มากขึ้น ปิด gap ช่องว่างในแต่ละในแต่ละประโยคให้มัน smooth มากขึ้น หรือว่าพยายามพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้นเอ่อจากการที่เราได้อ่านหนังสือด้วย จากการที่เราได้ได้ดูคลิป จากการที่ที่เราได้ดูพอดแคสต์ที่เขาพูดถึงเรื่องของเอ่อช่วงนี้ Manifestation มันกำลังจะมันกำลังมาเนาะ แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องการแบบพัฒนาตัวเองในทุกๆมิติ ใช่ไหมครับ อาร์ตขอพูดถึงเอ่อเรื่องของก้อนที่เป็นตัวเราในวันนี้ ที่เป็นตัวเราคนเดิมที่ยังอยู่ตอนนี้ตรงนี้ก่อนนะครับเอ่ออาร์ตรู้สึกว่าความเป็นตัวอาร์ตตัวอาร์ตเอง แล้วก็ความเป็นตัวทุกคนเอง ก็ยังอยู่กับตัวเราเองเหมือนเดิม แต่ว่าก้อนก้อนเนี้ยมันได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ต่างๆ ทั้งความอดทน ทั้งเอ่อการค่อยๆเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ แล้วก็มองว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราจะนำกลับมาเล่าให้เอ่อเพื่อนๆ น้องๆ แล้วก็ทุกคนได้ฟังว่าเออสิ่งที่มันผ่านๆมาเนี่ยมันเป็น เหมือนเป็นก้อนประสบการณ์ของเราที่ทำให้เกิดเป็นตัวเราในวันนี้ แล้วก็ความ ความเป็นตัวเองของเราอะก็ยังอยู่ตรงนี้ ใช่ อืม อาร์ตรู้สึกขอบคุณนะที่ ตัวอาร์ตเองก็ยังรักษาก้อนความเป็นอาร์ต ความเป็นทุกๆคน เออ เอาไว้ อาร์ตก็ดีใจกับทุกคนด้วยที่เรายังรักษาก้อนก้อนนี้ ความเป็นตัวเองของทุกคนเอาไว้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ เอ่อ ก้อนที่ ก้อนอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ คืออาร์ตอะรู้สึกว่าในทุกๆช่วงอะเราจะมีการแสดงออกที่ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วเราก็จะเป็นคนเลือกเองด้วยนะ คืออาจจะแบบเออได้ได้มองเห็น เอ่อ บุคลิกภาพหลายๆแบบด้วยก็จริง แต่ว่าคนที่เป็นคนเลือกว่าเราจะแสดงออกแบบไหนคือตัวเราเองถูกไหมครับ อืม อาร์ตก็เลยรู้สึกว่า เออ มันจะมี part หนึ่งของอาร์ตที่ เออ เราจะเป็นคนแบบเงียบๆบ้าง <laughs> ไม่ ใครมา เพื่อนๆใครมาเห็นคลิปนี้ก็จะแบบจริงหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็จะมีช่วงที่เราแบบ alert สุดๆ แบบทำกิจกรรมสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็น part หนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า เออ เราทำงานแบบ active สุดๆเลย แล้วก็เป็นช่วงที่เรา lazy สุดๆเลยก็มีเหมือนกันครับ แล้วก็จนมาถึงตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าโอเค ณ ตอนนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราเปลี่ยนแปลงมา แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้าง อาร์ตก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับตัวเองเหมือนกันว่า เออ เรามาถึงจุดนี้ได้โดยที่ค่อยๆปรับในทุกๆ ทุกๆด้านให้มันมาเป็นเราในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อาร์ตค่อนข้างดีใจที่ เออ อาร์ตก็ได้มาพูดกับทุกคนได้ฝึกที่จะสื่อสารความรู้สึกสื่อสารหัว เอ่อ คอนเทนต์ต่างๆให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เชื่อว่าจะเป็น เอ่อ ในตัวทุกๆคนก็จะ จะได้ เขาเรียกว่าไงล่ะ ในตัวทุกๆคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันแบบสวยงามแบบเนี้ย เกิดขึ้นในชีวิตของทุกคนเหมือนกัน แล้วพอสองก้อนเนี้ย มันมารวมกันน่ะ มันเลยกลายเป็นความพิเศษที่มันเกิดขึ้นจากที่อาร์ต ที่อาร์ตบอกไปตอนแรกว่ามันพิเศษ ซึ่งมันจะพิเศษยังไง เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ทุกคนน่ะจะต้องตอบตัวเองว่า เออ ก้อนที่ยังเป็นตัวเราอยู่ตอนเนี้ย กับก้อนที่มันค่อยๆปรับไปเรื่อยๆตามการเติบโตของเรา ตาม ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นของเราอะ มันพิเศษยังไง แล้วพอมันตอบได้อะ เราจะรู้สึกว่ามันคือก้อนของความภูมิใจ อืม มันคือก้อนของความภูมิใจว่า Oh my god เราผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย สุดยอด เก่งจังเลย อะไรอย่างเงี้ย อืม ในวันที่เรารู้สึก เฉย ๆ เราก็รู้สึกว่า เออ ก็ให้ร่างกายเราได้พักบ้าง ในวันที่เราแอ็กทิฟทำงานเยอะ ๆ เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เก่งจังเลย เราเก่งจังเลย เราทำได้หลายอย่างมาก ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดึงกลับมาสู่ก้อนจุดศูนย์กลางของเราตรงนี้ ให้เราได้แบบ appreciate กับมันว่า เออ จริง ๆ แล้วอะ ตัวของเราเองเนี่ย มันเดินทางมาไกล ได้เรียนรู้อะไรมามากมายเลยนะครับ และก็เชื่อว่าในระหว่างทางอะ จะเป็นจุดที่เราอะได้เก็บ ประสบการณ์ ได้เก็บสิ่งต่างๆ ได้เก็บมิตรภาพ ได้เก็บเรื่องราวต่างๆ ให้มาเล่าให้เด็ก เอ๊ย ให้มาเล่าให้เด็ก อาจจะติดแบบว่าเล่าให้นักเรียนฟัง ให้มาเล่า แล้วก็แชร์ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราเก็บไว้ แล้วก็ภูมิใจ ใช่ไหมครับ เอ่อ อาร์ตอะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นช่วงที่เด็กๆกำลังจะต้องเตรียมเข้าสอบเรียนต่อประมาณนั้น แล้วพอเหมือนมันเป็นโดยอัตโนมัติว่าอาร์ตก็เล่าประวัติส่วนตัวของอาร์ตว่าเอออาร์ตเคยทำอะไรมาบ้างเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกนาง แล้วพอเล่าไปเล่ามาก็เออเออเราก็ทำอะไรมาเยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราได้เข้าร่วมกิจกรรมนู้นได้ไปที่นู่นที่นี่ได้เดินทางไปตรงนู้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเลือก เป็นสิ่งที่เราเอ่อได้คิดมาแล้วว่าเราอะอยากทำแล้วก็อยากเห็นตัวเองไปอยู่ในจุดจุดนั้น เห็นภาพตัวเองว่าเราจะได้ไปทำสิ่งสิ่งนั้น แล้วมันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยวันนี้ก็เลยมาคุยกับทุกคนว่าเราอะมาไกลมากแล้ว แล้วก็อาร์ตอะรู้สึกภูมิใจกับทุกๆการเดินทางของทุกคนเลย เพราะว่าเอ่อในตลอดอาร์ตไม่รู้นะว่าทุกคนที่มาดูอาร์ตอยู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ แต่ว่าในจำนวนปีตรงนั้นน่ะ มันคือระยะเวลาและ experience อะประสบการณ์ที่มันที่เราเก็บมาตลอดระยะทางที่มันเกิดขึ้นน่ะ กว่ามันจะกว่ามันจะถึงอะ กว่ามันจะถึง point ที่เราวางเอาไว้อะ เราไม่ต้องไปกังวลกับ point มันมาก แต่ว่าสิ่งที่เราเก็บระหว่างทางนั่นแหละ จะเป็นสิ่งที่ล้ำค่า แล้วก็ก่อให้เกิดก้อน ที่มันพิเศษของเรา ก้อนความเป็นตัวเองของทุกคนน่ะ เกิดขึ้นในวันนี้แล้วนะครับ ยังไงก็อาร์ตก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคน เอ่อ แล้วก็เชื่อมั่นว่าอาร์ตจะคอยบอกเพื่อนๆอาร์ต น้องๆอาร์ต แล้วก็คนที่รู้จักอาร์ตเสมอว่า เป้าหมายสำคัญ แต่ข้างทาง <laughs> ข้างทางว่าสั้น เอ่อ ระหว่างทางที่เราได้เรียนรู้อะไรกับมันนี่แหละ เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่า <laughs> เป้าหมายสำคัญ แต่ว่าระหว่างทางและปัจจุบันตอนเนี้ยมันมีค่ามากกว่าสิ่งที่มันกำลังจะถึงตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรามองภาพเอาไว้และเก็บประสบการณ์ในทุกๆวันให้เรามีความสุข แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเองที่เป็นก้อนตรงนี้ เก็บเอาไว้ แล้วก็เนี่ยให้รักษาความเป็นตัวเอง รักษาความสุขของเราเอาไว้ ให้มันไปกับเราอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ค่อยๆพัฒนา แล้วก็เปลี่ยนแปลงก้อนก้อนเนี้ยให้ไปในทิศทางที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ สำหรับวันนี้ DEEP-TALK กับ Artery Diary ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามา DEEP-TALK กันใหม่นะครับทุกคน สำหรับวันนี้อาร์ตไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย